สวัสดีครับพบกับผมยุคลชนข่าวคุณผู้ชมครับงานนี้พันเอกหญิงถึงกับจะเป็นลมเป็นแล้งต่อหน้านักข่าวแล้วก็ตำรวจขึ้นมาทันทีทันใดนะครับหลังจากโดนออกหมายจับร่วมขบวนการทุจริตหรือว่าลักขโมยยาออกมาจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกเรื่องนี้ถูกตรวจสอบมาหลายสัปดาห์และแล้วศาลก็ออกหมายจับแต่ที่ไม่อยากจะเชื่อสายตาของตนเองเนี่ยนะครับคนเป็นพันเอกหญิงเป็นนายทหารเกษียณอายุราชการหรือเป็นข้าราชการบำนาญเนี่ยนะครับเป็นหัวโจกนะครับแล้วก็ไปร่วมมือกับเครือข่ายผมเชื่อว่าขบวนการเนี่ยใหญ่กว่านี้แต่วันนี้เนี่ย จับชุดแรกนะผมใช้คำว่าชุดแรกแต่ตามมาอีกหลายคนเป็นสิบคนคนที่สองเป็นถึงแพทย์หญิงชำนาญการ ของโรงพยาบาลทหารผ่านศึก โอ้โหทำกันถึงขนาดนี้เส้นเงินเส้นทองวิธีการทุจริตเนี่ยนะครับงงมากเลย ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาโรงพยาบาลทหารผ่านศึกไม่มีกระบวนการตรวจสอบภายใน ที่จะล่วงรู้เลยเหรอฮะ ว่ามันเกิดการขโมยผมใช้คำนี้แล้วกันขโมยยาออกมาจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกซึ่งก็เป็นยาที่ใช้เงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ไปซื้อมา แล้วก็จะมีประชาชน แล้วก็จะมีบรรดาข้าราชการที่ได้รับสิทธิ์การรักษาฟรี เข้าไปเบิกยาออกมา แล้วก็เอาไปขายทำเงิน เส้นเงินเส้นเดียวเนี่ยเจอตั้งแปดสิบล้านบาทคุณผู้ชมครับ ปล่อยให้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงตั้งแปดปีเพิ่งจะมาจับเอาวันนี้ กระบวนการตรวจสอบภายในละหลวมสุดสุด หลายคนก็เลยไม่อยากเชื่อว่าหัวโจกเนี่ยมีแค่พันเอกหญิงคนเดียวจริงป่ะคุณผู้ชมคิดว่า เดี๋ยววันนี้จะนำเสนอทั้งยุคลชนข่าวแล้วก็เนชั่นทันข่าวค่ำให้ได้ดูกัน อีกเรื่องหนึ่งประกันสังคม วันนี้ไม่อยากให้พลาด รัฐมนตรีเป็นคนออกมาพูดเองฟังยุคลชนข่าวดีๆช้าช้าชัดชัด ในปี สองพัน ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือไม่เกิน สามสิบ ปีข้างหน้า กองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนทั้งหลายเนี่ย ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนคนมีโอกาสล่มสลายครับ มีโอกาสล่มสลายดูปากของยุคนเนี่ยคุณผู้ชมครับ นั่นก็หมายความว่าคนที่สะสมเงินในกองทุนทุกวันนี้ ชะตากรรมของท่านเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหน ทำไมรัฐมนตรีถึงออกมาพูดถึงเรื่องนี้ เดี๋ยวดูกัน จะไอ้จะส่งต่อดีไหมไอ้จะคันจะขอคืนเขาก็ไม่ให้คืนอีกจะขอกู้เขาก็ไม่ให้ขอกู้จะขอเลือกก็ไม่ให้ขออะไรไม่ได้สักอย่างนะ และอีกข่าวหนึ่งโอ้โหเรื่องด่านตำรวจจราจรเข้าใจนะครับมันมีประเด็นของแจ็คแซ่ล้อกับนักรบด่านเถื่อน แล้วก็มีประเด็นกับดาบตำรวจสุภมิตรที่สภ.พรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี อันนั้นมันเป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเป็นแค่เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง แต่ถ้าเราพูดถึงด่านจราจรเนี่ยนะ มัน มันมีรายละเอียดและก็มีผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากกว่าแค่แจ็คแซ่ล้อแค่นักรบด่านเถื่อนครับ ล่าสุดทีมข่าวเนชั่นทีวีของเราจัดมาให้แล้ว เราไปสำรวจเลยเอาเฉพาะสิงห์บุรีจนถึงชัยนาท ให้ถ่ายไม่กี่อำเภอเดี๋ยวได้ดูกันวันนี้ดูให้จบนะ มีกี่ด่านให้ถ่าย คนในพื้นที่น่าจะทายถูก แต่คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทั้งประเทศบนถนนสายเอเชียเส้นนี้ ที่ยุคลชนข่าวตามติดวันก่อนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งสั่งลงไปแล้วตำรวจสั่งตำรวจเองนะ ว่าอย่าสร้างตั้งด่านซ้ำซ้อนแบบนี้ เจตนามันดูไม่ค่อยจะดีอะ แล้วมันทำให้ประชาชนเดือดร้อน ตั้งอะไรกันถี่ขนาดนั้นเดี๋ยวจะมาพาไปดูความขยันของตำรวจกลุ่มนี้ และท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งก็บอกไปแล้วครับ ว่าการตั้งด่านบนถนนสายเอเชียต่อจากนี้ ต้องเน้นป้องปรามอาชญากรรมเป็นหลักครับ ไม่ใช่เอออะไรจะจับความเร็ว กันอย่างเดียวเท่านั้น ดูวันนี้ทีมข่าวเนชั่นลงพื้นที่ไปแล้ว ไอ้ที่นำเสนอทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตำรวจละครับแต่เราเป็นสื่อมวลชนก็ต้องเป็นปากเป็นเสียงตรวจสอบความเป็นธรรมให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ใช่เหรอครับคุณผู้ชมครับ ไปดูเรื่องของ ทหารผ่านศึกกันก่อนผมจะนำเสนอเป็นออเดิร์ฟนะครับส่วนอาหารจานหลักวันนี้รอดูในเนชั่นทันข่าวค่ำพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง บุกไปตรวจสอบ สิบเจ็ดจุดสี่ จังหวัดลพบุรีกรุงเทพปราจีนชลบุรี พร้อมกับหมายจับแปดหมาย จุดแรกไปที่บ้านพักของพันเอกหญิงท่านหนึ่งมีชื่อว่าจิ้งหรีด เป็นข้าราชการบำนาญอยู่ในย่านเกียรติกาย ถูกระบุว่าเป็นหัวหน้าขบวนการ จัดหาแม่ทีมแล้วก็เครือข่ายจากจังหวัดลพบุรี เพื่อมารับยา วางแผนกันนะครับการละคร มารับยาจากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนี่ครับ เป็นหัวหน้าหาหาคนไข้ปลอม นะ ตำรวจได้อ่านหมายค้นและก็หมายจับแจ้งพันเอกหญิงจิ้งหรีดก่อนจะเดินมาตรวจค้นที่ร้านซักอบรีดซึ่งเปิดบังหน้านะครับ ทำเป็นขบวนการทุจริต เจ้าตัวไม่ยอมตอบคำถามใดๆแต่ท่าทางดูอิดโรย หน้าซีดมีอาการจะวูบเหมือนจะเป็นลม ทำให้ตำรวจต้องเข้าไปประคองพาไปนั่งก่อนโอ้โหบอบบางเหลือเกิน ก่อนที่ตำรวจจะเข้าไปตรวจค้น ยึดถุงกระสอบขนาดใหญ่ เหมือนถุงที่เอาไว้ใส่ยาที่ได้จากโรงพยาบาลทหารผ่านศึกมาพักเอาไว้ครับ
กลุ่มที่เขียนว่าเจนานอนเนี่ย ระวังระวังขออนุญาตครับ
วันนี้เรายังยืนยันไหมคะว่าเราไม่รู้จักไม่เกี่ยวข้องอะไรเหมือนวันที่เคยให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์อะค่ะ
ขออนุญาตนะครับ พี่อยากชี้แจงหรืออยากบอกอะไรไหมฮะว่ามันเป็นตามนั้นที่ถูกกล่าวหาหรือเปล่าครับพี่จ๋า ขออนุญาตนะครับ
ที่นี่เราอยู่กับใครอะคะ
ขออนุญาตนะครับ
เอายามาเก็บไว้ที่ร้านซักรีดเหรอคะพี่
ไม่สบายอยู่ ไม่สบายอยู่
ตามรายงานบอกว่าพันเอกหญิงจิ้งหรีดไม่ค่อยสบายครับจะเป็นลม อันนี้เป็นหัวโจกเลยตามใช่เหรอผม โงเห้งไม่ได้อะนะคุณผู้ชมหรือใส่หมวกใส่แมสโงเห้งได้ไหมครับเป็นหัวโจกของขบวนการนี้เนี่ย นะ อ่ะได้รู้ว่าตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อน ทีนี้ไปค้นอีกจุดหนึ่งบ้านพักของ แพทย์หญิงล่ะครับ เป็นแพทย์หญิงผู้ชำนาญการของโรงพยาบาลทหารผ่านศึกแถวลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด เป็นแพทย์ทำหน้าที่สั่งจ่ายยาโดยการวินิจฉัยโรคให้โอเวอร์เกินจริง ให้กับผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นผู้ป่วยหรือว่าคนป่วยปลอมเอายาออกไปพอยาออกไปมันไม่กินหรอกครับ มันเอาไปขาย เห็นไหมฮะ อันนี้คือสองตัวการสำคัญ อย่างที่ผมบอกวันนี้ยุคลชนข่าวเนี่ยออเดิร์ฟก่อนแต่อาหารจานหลักอยู่ในทันข่าวค่ำอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาด ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะลงไปตรวจสอบเองบ้างอยากเห็นให้เห็นกับตา หนึ่งในสิบเอ็ดจุดที่มีแนวทางการสืบสวนพบว่ารับยามาจากยี่ปัว ซึ่งเป็นผู้ร่วมขบวนการทุจริตยาในโรงพยาบาลทหารผ่านศึก พอไปถึงไม่เจอตัวเป้าหมาย ที่เป็นยาขายเฉพาะในโรงพยาบาลอย่างพวกยาความดันยาเบาหวานรวมไปถึงยานอนหลับแต่พบแชทที่พูดคุยกับยี่ปัวหนึ่งในผู้ต้องหาที่มีความพยายามจะลบแชทออกไป ขณะที่เจ้าของร้านดังกล่าวก็ตอบแต่เพียงสั้นๆนะครับว่า ขณะตำรวจนำตัวออกมาเพื่อเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่กองบัญชาการสอบสวนกลาง บอกว่าวันนี้ขอให้ความร่วมมือกับตำรวจเต็มที่คือไม่รู้เหมือนกันว่ายาเนี่ยมันมาจากการทุจริตเพราะทุกครั้งที่มีการซื้อขายยาก็ซื้อขายผ่านบริษัทที่มีเภสัชกรมาเสนอยืนยันว่าไม่เคยรู้จักแล้วก็ซื้อขายยากับยี่ปัวที่กำลังตกเป็นผู้ต้องหาในขณะนี้ สูตรนี้มาแล้วครับไม่รู้อีท่าเดียวฟังขึ้นไหมลองดูครับ
ไม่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 มีฮะไม่เกี่ยวครับเขาแค่
ไม่ไม่เกี่ยวข้องเลยใช่ไหมคะ
สืบสวนมันมีข้อมูลมาไปที่ร้านอย่างนี้ด้วยครับ
เออผมว่ามัน
แล้วไปรู้จักเขาได้ไงอะคะรู้จักกับคนที่เอายามาขายให้ได้ยังไง
มันนะ ไม่ไม่ใช่ถึงนานแล้ว
แต่ว่าเราเรามียาที่เป็นนอกบัญชีไหมครับพี่หมายถึงเรามียานอกบัญชีที่
ไม่ ไม่ไม่มีไม่มี
ปกติเราซื้อยานี่คือเราจะต้องตรวจ
ไม่มีเลย
อ้าว
เช็คอะไรยังไงบ้าง
ดังแล้วเนี่ย ปกติผมมาซื้อผ่านบริษัทอยู่แล้วครับไม่มีอะไร
มีดียาซื้อตามปกติ
อ๋อ
ซื้อซื้อบริษัทปกติครับ
แต่ยาที่จำหน่ายมันมียาเฉพาะที่
ที่ตกใจไหมมีชื่อไปเกี่ยวด้วย
ไม่รู้จักหรอ
มีซื้อผ่านยี่ปัวบ้างไหมคะ
เลยฮะตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำก็คือร้านขายยา ทีนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูแบบให้เห็นภาพกันก่อนนะมันมันเหลือเชื่อนะครับ ไปดูการสั่งจ่ายยาหรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ให้กับคนไข้เนี่ยนะครับตามรายงานบอกว่าแพทย์หญิงคนเดียวเนี่ย สิบเอ็ดล้านเม็ดครับสิบเอ็ดล้านเม็ด หมอร้อยคนสั่งจ่ายยาทั้งหมดรวมกันเนี่ยเจ็ดล้านสี่แสนเม็ด คิดเป็นร้อยละ หกสิบหกจุดแปดสาม แต่เฉพาะแพทย์หญิงคนเดียวที่ถูกจับสั่งยาสามล้านหกแสนเม็ดคิดเป็นร้อยละสามสิบสามของยาทั้งหมดที่แพทย์รวมกันสั่ง และพบว่าคิดเป็นมูลค่าเงินภาษีของประชาชนกว่าแปดสิบล้านบาท ข้อมูลจากคุณมนตรีอุดมพงศ์ครับคุณผู้ชม เอาออเดอร์ไปก่อนนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย ทุกซอกทุกมุมเห็นผมเปิดเห็นดูแวบๆแล้วนะข้อมูลจากทันข่าวค่ำเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวจะฉายเห็นเลยตัวละครอีกเพียบ วิธีการเนี่ยจะว่าแยบยลก็แยบยลนะแต่จะบอกว่าหน้าด้านเนี่ยก็พูดได้เต็มปากเต็มคำอยู่เหมือนกัน แล้วไปเกิดขึ้นกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึก แล้วคนที่ร่วมขบวนการก็เป็นทหารนะแล้วก็เป็นหมอคุณผู้ชม เจ็บปวดหัวใจจริงๆทีนี้ไปดูเรื่องของประกันสังคมกันบ้างครับคุณผู้ชม รอกันอยู่ใช่ไหมว่าบอร์ดประกันสังคมจะชี้แจงกี่โมง ที่เอาเงินของผู้ประกันตน เจ็ดพัน ล้านไปซื้อตึกสกายไนน์ที่พระรามเก้าอ่ะ ซื้อมาเมื่อปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า คือถ้าซื้อมาแล้วก็ทำกำไรให้มันได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยโอเค ผู้ประกันตนโอเคละ แต่ที่ผ่านมา ไม่มีใครในประกันสังคมออกมาชี้แจง เลยแม้แต่บาทเดียว ว่าการลงทุนมีการประเมินมีการดำเนินการจัดการได้ผลตอบแทนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกมาอย่างไรกันบ้าง แปลกประหลาดไหมเงียบกริบเลย ยิ่งเงียบก็ยิ่งสงสัย ล่าสุดบอร์ดประกันสังคมประชุมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ ตั้งทีมเฉพาะกิจ ให้มาแถลงข่าวเรื่องนี้ในวันที่ แปด เมษายนตอน เก้า นาฬิกา โดยใช้คำพูดที่น่าตกใจว่า บางเรื่องที่เราไม่รู้แต่สังคมรู้เราก็อยากจะรู้เพื่อที่จะตอบสังคมได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และขณะนี้อยู่ในขั้นตอนอะไร ที่ผ่านมาบอร์ดประกันสังคมรวมไปถึงอนุกรรมการลงทุนไม่ได้เข้าไปมีส่วนในการตัดสินใจลงทุน เพราะฉะนั้นการประชุมในวันที่ แปด เมษายนนี้จะซักถามข้อมูลจากฝ่ายลงทุนครับ เพื่อเอามาชี้แจงกับประชาชน ประเด็นที่จำเป็นต้องตอบคำถามให้เกิดความเข้าใจก็คือการลงทุนในตึกสกายไนน์ และก็ซักถามถึงการลงทุนที่ผ่านมาว่ามีอะไรที่คล้ายกับเหตุการณ์นี้หรือไม่ อุ้ยคุณผู้ชมอยากเอามือทาบอกทำท่าตกใจให้คุณผู้ชมได้ดูจริงๆไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าบอร์ดประกันสังคมและอนุกรรมการลงทุน นอกตลาดของประกันสังคมไม่รู้เรื่องการซื้อตึกสกายไนน์เลยแม้แต่น้อยครับ คือถ้าท่านไม่รู้แล้วเนี่ยผู้ประกันตนมันจะรู้เหรอครับ ไม่มีใครรู้เลยครับ ต้องให้ฝ่ายลงทุนเนี่ย มาชี้แจงในวันที่ แปด เมษายน เราก็ต้องรอใช่ไหม วันที่ แปด เมษายนว่าประกันสังคมจะชี้แจงว่าอย่างไร อุ้ยน่าตกใจผมนึกว่าเขา ผมนึกว่าตอนลงทุนเนี่ยเขาจะต้องทำข้อมูล ใส่แฟ้มเอาไว้เก็บดิสข้อมูลเก็บเอาไว้ใน ไอคลาวด์ อะไรแบบนั้นน่ะเหมือนกับบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ที่เขามีความพร้อมอ่ะ ทันทีที่ผู้ประกันตนสอบถามก็เอามาชี้แจงให้ได้ดูได้เลยสรุปไม่รู้อะไรเลยครับ ตายคุณผู้ชม ผมก็เลย อยากจะนำเสนอข่าวนี้ทำใจดีๆนะฮะ คุณพิพัฒน์รัชกิจประการ บอกว่า กองทุนประกันสังคมในอีกสามสิบปีข้างหน้ามีโอกาส ล้มละลายนะครับ หรือในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ หากไม่มีการปรับเปลี่ยนวิธีการหาผลประโยชน์ที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันเอ๊ะคุณพิพัฒน์กำลังจะหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้าทำกันอยู่แบบทุกวันนี้เจ๊ง ในปีเก้าเจ็ด เพราะฉะนั้นคุณพิพัฒน์ก็บอกว่าเราต้องทำให้รายได้คงที่ร้อยละห้าตลอดระยะเวลาสามสิบปี ก็จะสามารถยืดกองทุนไปได้อีกห้าสิบห้าปี และถ้าทำได้ภายในสิบสองปีข้างหน้ากองทุนประกันสังคมก็จะโตถึงหกล้านล้านบาทแต่หากเราไม่ทำอะไรเลยก็จะล่มสลายครับ อยากบอกให้ผู้ประกันตนทุกคนสบายใจว่าจะไม่เอาเงินของพวกท่านไปปู้ยี่ปู้ยำอย่างแน่นอน อุ้ย คุณผู้ชม รัฐมนตรีพูดเองนะฮะว่าถ้ายังทำแบบทุกวันนี้ กองทุนประกันสังคมอีกสามสิบปีล่มสลาย แต่ไม่เป็นไรท่านรัฐมนตรีรับปากแล้ว ว่าเดี๋ยวจะทำให้อีกสิบสองปีเนี่ยเงินในกองทุนจากสามล้านล้านมาเป็นหกล้านล้านบาท ฟังแล้วสบายใจขึ้นไหมฮะคุณผู้ชมครับ ผมเชื่อมีคุณผู้ชมหลายท่านฟังแล้วก็อาจจะมีทั้งสบายใจและก็ไม่สบายใจก็เลยอยากจะทวงถามไอ้เรื่องแก้กฎหมายสามขอเนี่ย มันมีโอกาสจะเป็นได้ไหม ขอคืนขอกู้ขอเลือก ขอคืนนี่คือเขาอาจจะไม่อยากไปต่อแล้วนะ เห็นทรงแล้วอ่ะ อยากจะเอาคืน หรือบางคนอยากจะขอกู้เอามาหมุนช่วงนี้ก่อนได้ไหมเศรษฐกิจไม่ดีเลย เดี๋ยวจะผ่อนแล้วก็จ่ายดอกให้ด้วยแต่อย่าคิดดอกแพง เห็นไหมฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดแต่ที่ผมตกใจที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของตึกสกายไนน์ ไม่มีใครรู้เลยครับว่าลงทุนกันยังไงน่าเหลือเชื่อไหม เงินของผู้ประกันตน เจ็ดพัน ล้านบาท ปิดท้ายยุคลชนข่าวดูให้จบผมบอกแล้วครับวันนี้มีทีเด็ด ทีมข่าวเนชั่นทีวีหลังจากที่สืบทราบว่าถนนสายเอเชียเนี่ยมีเรื่องระหว่างแจ็คแซ่ล้อนักรบด่านเถื่อนกับสภ.พรหมบุรี อันนั้นก็เป็นเรื่องก็ว่าไปเขาจะดำเนินคดีกันตามกฎหมายแต่ตอนนี้ดาบตำรวจเนี่ยสุขภาพร่างกายเนี่ยก็ดีขึ้นละขอให้ท่านหายป่วยไวๆนะครับ ทีนี้ ทีมข่าวของเราเนี่ยนะไปตรวจสอบในพื้นที่จังหวัดชัยนาทติดต่อกับสิงห์บุรีตั้งแต่อำเภอสัพพยา จนถึงอำเภอเมืองชัยนาทสุดเขตที่อำเภอมโนรม พบว่าบนถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสองหรือว่าสายเอเชีย มีด่านตรวจจับความเร็วต่อจากด่านจับความเร็วที่สภ.พรหมบุรีที่เป็นข่าวอะ อีกสามด่าน เพราะฉะนั้นหากรวมกันแค่นี้ สี่ด่าน ขยันอะไรกันขนาดนั้นครับนะ สี่ด่าน นี่ผมไม่ได้พูดเองวันก่อนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านประกาศบอกว่า ห้ามตั้งด่านซ้ำซ้อนแบบนี้อีก ก็ดูครับว่าหลังจากนี้ผู้บัญชาการภาคหนึ่งสั่งไปแล้วเนี่ยยังจะมีอยู่ไหม แล้วก็บอกว่าต้องเน้นย้ำว่าให้เป็นด่านป้องปรามอาชญากรรมนะ ไม่ใช่เป็นด่านจับความเร็ว เราสอบถามชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยนะฮะ นะ ชาวบ้านเขาบอกว่าลักษณะเนี่ยชาวบ้านเขาจะพูดตั้งฉายาว่าเป็นด่านจับสดครับ โดยบริเวณด่านแห่งนี้จะตั้งโต๊ะเสียค่าปรับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้าน ที่ถูกจับความเร็ว สอบถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง กับด่านเหล่านี้ บอกนะครับว่ามันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมาก สาเหตุหลักๆก็คือทำให้การจราจรมันรถติดไม่คล่องตัว ด่านแห่งนี้บางทีก็จับความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนเวลาตั้งด่านนั้นจากการสังเกตตั้งทุกวัน ไม่ตายตัวเหมือนแล้วแต่อารมณ์นะจะตั้งด่านทุกๆวัน โดยก่อนหน้านี้ด่านแห่งนี้ก็เคยมียูทูบเบอร์ก็น่าจะเป็นนักรบด่านเถื่อนนั่นแหละครับมาไลฟ์สดเพื่อตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเช่นเดียวกัน เห็นไหมฮะ สี่ด่านครับ มันเยอะไปไหมล่ะคุณผู้ชมคิดว่า รอยต่อสองจังหวัดแค่ไม่กี่อำเภอนะฮะลองฟังความรู้สึกชาวบ้านดูครับ
ประชาชนชาวบ้านเดือดร้อนเหมือนกันครับ
อืมเขาเดือดร้อนยังไงอ่ะ
เพราะมันรถรถมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อืม
สัญจรนะสัญจร
คือวิ่งวิ่งไปมาก็เจออีกแล้ว
ครับครับผมครับผม
แล้วแล้วเขาตั้งทุกวันไหมครับตรงเนี้ยตรง
ทุกวันทุกวันครับ
มีมีกำหนดช่วงเวลาไหม
ผมไม่แน่ใจว่าเวลาเริ่มเริ่มตอนกี่โมงนะ
อืมแต่ก็คือมีตั้งทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
แถวนี้เคยมียูทูบเบอร์อะไรมาไลฟ์สดบ้างไหมครับในเรื่องด่าน
มีมีมามีมาครับผมเคยดูอยู่เคยเห็นอยู่ครับ
อืม
มันก็ไม่ไม่ยุติธรรมกับประชาชน ไม่ยุติธรรมนะว่าความเร็วเนี่ยเกินจริงไหมอะไร
อืม
เพราะมันใช้อะไรอะ เอ ไอ จับเหรอ
อืมใช้ เอ ไอ จับ
ครับผม
ก็กลัวแบบมันไม่แม่นยำ
เนี่ยครับผม
อยากให้เขาเลิกตั้งไหมด่านเนี้ย
โอ้มันคงคงจะยากนะพี่
ชาวบ้านเขายังรู้เลยนะครับบอกว่าเอาเทคโนโลยี เอ ไอ กล้องอัตโนมัติมาทำงานเถอะ อย่าเอาตำรวจมานั่งยิงแบบนี้เลยชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าสิงห์บุรีเนี่ยคุมความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะแต่ถ้าเป็นชัยนาทเอาแค่เก้าสิบอันนี้ชาวบ้านเล่าให้กับนักข่าวเราฟัง ไม่กี่อำเภอจับสดเจอจับจ่าย สี่ด่านน่ะ ท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งสั่งไปแล้วนะครับ ต้องไม่มีการตั้งด่านซ้ำซ้อนหลังจากนี้มารอดูกันครับว่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงหรือไม่ครับและทั้งหมดนี้ก็คือยุคลชนข่าวนะครับ